แผนที่สู่ความบริสุทธิ์แห่งใจ วันนี้ผมขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันเดินทางในเส้นทางที่สว่างไสวที่สุดเส้นทางหนึ่งของมนุษยชาติ นั่นคือเส้นทางที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคซึ่งเป็นมรดกอันล้ำค่าแห่งพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธโฆษาจารย์ได้รวบรวมแก่นธรรมจากพระไตรปิฎกมาสรุปไว้ให้เป็นดั่ง แผนที่เดินทางจากความขุ่นมัว สู่ความบริสุทธิ์แห่งใจ แผนที่นี้ไม่ได้ซับซ้อน แต่ลึกซึ้งและปฏิบัติได้จริง มันชี้ให้เห็นว่ามนุษย์จะฝึกฝนตนเองอย่างไร เพื่อก้าวพ้นจากความหลง ความทุกข์ ไปจนถึงความดับทุกข์โดยสิ้นเชิง เส้นทางนี้มี7ขั้นตอน แต่ผมจะขอสรุปให้เห็นภาพชัดๆ ใน 3 ขั้นตอนหลัก ที่เป็นหัวใจสำคัญ ได้แก่ ศีล สมาธิ และปัญญา
1. ศีล พื้นฐานแห่งความสงบ ขั้นแรกของแผนที่นี้คือศีลวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์ด้วยศีลสำหรับคนทั่วไป ศีลคือการควบคุมกายวาจาของเรา ไม่ให้ไปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ศีลห้าที่เราคุ้นเคยกันดีนั้น ไม่ใช่ข้อบังคับที่กดขี่ แต่เป็นดั่งรั้วกั้นที่เราสร้างขึ้นเพื่อป้องกันตัวเราจากความเดือดร้อนที่เราอาจสร้างขึ้นเอง ศีลจึงเป็นเสรีภาพที่แท้จริงจากความวุ่นวายและปัญหาที่เราสร้างแก่กันและกัน เมื่อกายวาจาของเราสงบแล้ว ใจของเราก็จะพร้อมที่จะก้าวสู่ขั้นตอนต่อไป
2. สมาธิ การฝึกฝนจิตให้มั่นคง เมื่อกายวาจาสงบแล้ว เราก็พร้อมที่จะฝึกฝนจิต ด้วยการปฏิบัติสมาธิ หรือภาวนา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของจิตตวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์แห่งจิต จิตที่มั่นคงและไม่วอกแวก เปรียบได้กับน้ำใสในบ่อนน้ำที่นิ่งสงบ ย่อมสะท้อนภาพความเป็นจริงของสรรพสิ่งได้อย่างชัดเจน เมื่อจิตของเราตั้งมั่นแล้ว เราก็จะสามารถมองเห็นโลกตามที่เป็นจริงได้ ไม่ถูกอคติหรือความหลงครอบงำ
3. ปัญญา การมองเห็นความจริงของโลก เมื่อเรามีจิตที่สงบแล้ว เราก็ก้าวเข้าสู่ ทิฏฐิวิสุทธิ หรือความบริสุทธิ์แห่งปัญญา ในขั้นนี้เราจะเริ่มพิจารณาเห็นโลกตามความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง หรือเป็นตัวตนที่ถาวร การมองเห็นเช่นนี้ คือการล้าง มิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิดที่เคยยึดมั่นถือมั่น และเป็นการคืนสายตาให้ชัดเจนจากความหลงผิด ที่เรามีต่อโลก
4. การดำเนินต่อเนื่องสู่ความหลุดพ้น หลังจากนั้น แผนที่นี้ยังคงนำพาเราก้าวเดินต่อไปสู่ความบริสุทธิ์ขั้นอื่น ๆ ได้แก่ กังขาวิตรณวิสุทธิ การดับความสงสัย มัคคามัคคายานทัศนวิสุทธิ การรู้จักทางที่ถูกต้อง ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิ การเห็นหนทางสู่มรรคผล และที่สุดคือญาณทัศนวิสุทธิ ซึ่งเป็นการหยั่งรู้ความจริงโดยสิ้นเชิง และเข้าถึงความหลุดพ้น ผมขอทิ้งท้ายไว้ว่า เส้นทางนี้ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าจะทำได้ แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่น และเพียรพยายามจากพวกเราทุกคน เพราะการเดินทางสู่ความบริสุทธิ์นั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริง และยืนยาว ขอให้ทุกท่านได้พบกับแผนที่นี้ และออกเดินทางไปพร้อม ๆ กันครับ
I've walked the road I was, I faced the night, chased the echoes of wrong and right. With a heavy heart and worn out shoes, still I follow the silent truth. And every scar I carry shows the weight of dreams, the highs and lows. This is the road I walk, through fire and rain. With every fall, I rise again. I may be lost, but I'm still free, 'cause I'm not what the world tells me to be. I've seen the smiles that hide the pain, and danced alone in pouring rain. Heard the lies behind kind eyes, but I've learned to see through the disguise. And every tear I've ever shed has washed the fear out of my head. This is the road I walk, through fire and rain. With every fall, I rise again. I may be lost, but I'm still free, 'cause I'm not what the world tells me to be. The past is just a story told, but my soul, it won't be bought or sold. I'll keep on singing through the dark, with every note I leave my mark. This is The road I walk, and I won't run until I find my place beneath the sun. I may be scarred, but I believe that life is more than what we need. So here I stand, no mask, no shame, just a heart that won't forget my name.